อัลเบิร์ตไอน์สไตน์เกิดเมื่อวันที่ สิบสี่ มีนาคม คศ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเก้า ในประเทศเยอรมนี และความสนใจในวิชาวิทยาศาสตร์ของเขานั้นมีจุดกำเนิดมากจากเข็มทิศธรรมดาธรรมดาอันหนึ่งที่เขาได้เห็นเมื่ออายุ ห้า ปี สิ่งนี้ทำให้เขาเกิดความสงสัยว่าอะไรเป็นสิ่งควบคุมการเคลื่อนไหวของเข็มจนเมื่อเขาอายุ สิบ ปีไอน์สไตน์ได้มีโอกาสอ่านหนังสือดีๆมากมายเกี่ยวกับวิชาคณิตศาสตร์และปรัชญาซึ่งส่งเสริมพรสวรรค์ของเขามากขึ้นไปอีกขณะที่ยังศึกษาอยู่ไอน์สไตน์เรียนได้ดีมากอย่างไรก็ตามความเหนื่อยหน่ายที่แสดงออกมาทำให้อาจารย์บางคนมองว่าเขาเป็นเด็กขี้เกียจเมื่อเขาเรียนจบการศึกษาชั้นอุดมศึกษาในช่วงเข้าสู่ศตวรรษที่ ยี่สิบ ไอน์สไตน์ไม่ได้ทำงานสอนหนังสืออย่างที่ตั้งใจแต่กลับได้ทำงานกับสำนักงานสิทธิบัตรของประเทศสวิตเซอร์แลนด์ซึ่งงานนี้ทำให้เขามีเวลาว่างมากพอที่จะทำงานวิจัยและศึกษาทางวิทยาศาสตร์อย่างที่ชอบงานของเขาส่วนใหญ่จะเกี่ยวกับอุปกรณ์แม่เหล็กไฟฟ้าซึ่งส่งผลอย่างมากต่อแนวความคิดและทฤษฎีของเขาในภายหลัง ปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยห้า เป็นปีที่ไอน์สไตน์ประสบความสำเร็จอย่างมากในด้านการงาน ซึ่งเรียกกันอย่างแพร่หลายว่าเป็น Annus Mirabilis หรือปีแห่งปาฏิหาริย์ Miracle Year ของเขาปีนี้เป็นปีที่แวดวงวิทยาศาสตร์เริ่มให้ความสนใจเขาได้รับปริญญาเอกจากมหาวิทยาลัยซูริก และได้ตีพิมพ์ผลงานสำคัญของเขาถึง สี่ ชิ้นด้วยกัน ซึ่งผลงานเหล่านี้จะเป็นรากฐานสำคัญให้กับวิชาฟิสิกส์ต่อไปและเขายังเปลี่ยนแนวความคิดเกี่ยวกับอวกาศเวลาและสสารไปอีกด้วยนอกจากนี้ปีนี้ยังเป็นปีที่เขาเผยแพร่สมการที่โด่งดังที่สุดในศตวรรษที่ ยี่สิบ ด้วยนั่นก็คือสมการ อี เอ็ม สี่สิบสอง ซึ่งเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ระหว่างมวลและพลังงานของวัตถุนั้นๆภายในระยะเวลาเพียง สาม ปีชื่อเสียงในการเป็นนักวิทยาศาสตร์ชั้นแนวหน้าของไอน์สไตน์ช่วยทำให้เขาได้เป็นผู้บรรยายในมหาวิทยาลัยไม่นานหลังจากนั้นเขาก็เลิกการเป็นผู้บรรยายและลาออกจากงานเสมียนที่สำนักงานสิทธิบัตรด้วย ทั้งนี้เพื่อไต่เต้าขึ้นไปเป็นศาสตราจารย์เต็มตัวซึ่งในที่สุดก็ได้มาในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด หลังจากนั้นเขาก็ทำงานอยู่ในแวดวงการศึกษามาตลอด จนในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้า ไอน์สไตน์ได้มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลก เนื่องจากทฤษฎีที่เขาเคยเผยแพร่มาก่อนหน้านั้นหลายปีได้รับการพิสูจน์ว่าเป็นจริงทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไปของเขาได้อธิบายเรื่องแรงโน้มถ่วงให้ลึกขึ้นและทำให้ไอน์สไตน์ได้ชื่อว่าเป็นผู้สืบทอดของเซอร์ไอแซกนิวตันในโลกของฟิสิกส์ในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด ไอน์สไตน์ได้รับรางวัลโนเบลสาขาฟิสิกส์เนื่องจากได้อธิบายปรากฏการณ์โฟโตอิเล็กทริกซึ่งทำให้ความเข้าใจเรื่องธรรมชาติของแสงกระจ่างมากขึ้น เขาได้รับการต้อนรับเปรียบคนดังขณะที่เดินทางไปทั่วโลก และมีผู้ชื่นชอบมากมาย มารวมตัวกันเพื่อฟังเขากล่าวสุนทรพจน์ชื่อเสียงทำให้เขาสามารถแสดงออก ซึ่งความเชื่อทางการเมือง และสังคมได้มากขึ้นอย่างไรก็ตามการที่เขาเป็นชาวยิวทำให้ไอน์สไตน์ตกเป็นเป้าของพรรคนาซีที่กำลังมีอำนาจมากขึ้น เรื่อยๆ เมื่อถึงปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม ไอน์สไตน์ไม่สามารถสอนหนังสือในประเทศเยอรมนีได้อีกต่อไปงานเขียนของเขาบางส่วนถูกเผา และตัวเขาเองถึงขั้นตกเป็นเป้าการลอบสังหารด้วยไอน์สไตน์เป็นผู้ฝักใฝ่สันติ Pacifist อย่างเห็นได้ชัด ดังนั้นในปีนั้นเองเขาได้ตัดสินใจย้ายไปอยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาและตั้งรกราก และทำงานอยู่ที่สถาบันเพื่อการศึกษาขั้นสูง ในรัฐนิวเจอร์ ในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า ไอน์สไตน์หันหลังให้กับความเป็นผู้ฝักใฝ่สันติของตัวเอง และได้เตือนรัฐบาลอเมริกันถึงความเป็นไปได้ว่ากองกำลังของฮิตเลอร์อาจกำลังพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์อยู่ในตอนแรก ประธานาธิบดีแฟรงกลิน ดีรูสเวลต์ยังไม่ปักใจเชื่อคำเตือนดังกล่าว แต่สุดท้ายก็เห็นว่าเป็นความจริงจึงได้จัดตั้งโครงการแมนฮัตตันขึ้น โครงการนี้เป็นโครงการแรกที่ค้นคว้าพัฒนาระเบิดปรมาณู ปีถัดมาไอน์สไตน์ได้รับสัญชาติอเมริกัน และได้ร่วมเป็นสมาชิกคนสำคัญของสมาคมสนับสนุนความก้าวหน้าของชาวผิวสีแห่งชาติ เขายังเป็นส่วนหนึ่งของการรณรงค์เรียกร้องสิทธิพลเมือง ในประเทศสหรัฐอเมริกาด้วยในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง ในฐานะที่เป็นหนึ่งในชาวยิวที่มีชื่อเสียงที่สุดคนหนึ่งของโลกไอน์สไตน์ได้รับการทาบทาม โดยนายกรัฐมนตรีเพื่อให้รับตำแหน่งประธานาธิบดีคนที่สองของประเทศอิสราเอลที่เพิ่งก่อตั้งใหม่ แต่ไอน์สไตน์ปฏิเสธโดยให้เหตุผลว่าเขาขาดทักษะทางด้านมนุษยสัมพันธ์ ที่ผู้ดำรงตำแหน่งนี้พึงมี ไอน์สไตน์ใช้ช่วงบั้นปลายชีวิตไปกับการพยายามคิดค้นเรื่อง ทฤษฎีสนามรวม ซึ่งจะเป็นทฤษฎีที่สามารถอธิบายพลังต่างๆของธรรมชาติ และจักรวาลได้ในกรอบความคิดเดียวหรือกล่าวได้อีกอย่างว่าเป็นทฤษฎีของทุกสรรพสิ่ง นั่นเองอย่างไรก็ตามเขาไม่สามารถพัฒนาทฤษฎีได้สำเร็จก่อนจะเสียชีวิต เมื่อวันที่ สิบแปด เมษายน คศ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า เนื่องจากอาการเลือดตกในจากโรคหลอดเลือดแดงเอออร์ต้าโป่งพองในช่องท้องเขาทำงานอย่างไม่เหน็ดเหนื่อย จนวาระสุดท้ายของชีวิตอัลเบิร์ต ไอน์สไตน์มิได้อยู่ในความทรงจำในฐานะที่เป็นบิดาแห่งฟิสิกส์สมัยใหม่ หรือนักวิทยาศาสตร์ที่ปราดเปรื่องที่สุดแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบ เท่านั้นแต่ยังเขายังเป็นอัจฉริยะผู้ถ่อมตัวและไม่เคยสูญเสียความช่างสงสัยอย่างเด็กๆด้วย